ที่เปลี่ยนตั้งค่าหน่อย แม่งตั้งค่าเลย
ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย
<laughs> ช่วยด้วย
<laughs>
<laughs> ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ก็ได้ข้ากำลังจะไปที่ไหนและจะให้ข้าทำอะไร
<chuckles>
แล้วข้าจะไปที่ไหนเนี่ย
มึงยังไม่รู้เลยว่ามึงจะไปที่ไหนอะ
กูจะไปไหน เย่ไปเกมมันเฮ้ยอะไรอะเก็บเกี่ยวอะไรอะ เก็บเกี่ยวอะไรไม่รู้ขโมยของชาวบ้านเขาไม่รู้กูวิ่งเก็บเลยเก็บได้กูวิ่งเก็บเลย
<chuckles> ไอ้ เคยหลุมศพใครวะในเหมือนหลุมศพเลย
กูไม่รู้กูเก็บหน้าหลุมศพเลยผมทำงานกับแม่เพื่อขายผักและผลไม้มันสนุกเกือบทุกวันแต่งานหนักมากแล้วบอกกูไหม
<chuckles>
คุณรู้ไหมผลไม้บางชิ้นนี่จะ เฮ้ยเฮ้ยขนาดไม่ทันอ่ะ แม่งแล้วไอ้เหี้ยปล่อยแม่งเถอะ คิดถ้ากูว่าการจัดลำดับการพูดของ NPC มันค่อนข้างทำได้
ค่อนข้าง broken เนี่ย
เหี้ยมากเลยค่อนข้าง broken นะ
นี่คืออะไรอ่ะ
แบบ NPC พูดกันพร้อมกัน3ตัวไอ้เหี้ยกูไม่ทันเลยเก็บเกี่ยวไอ้เหี้ยสวดใครไม่รู้กูวิ่งเก็บหมดอ่ะ
เอออายากาปิว
ไปขโมยได้ ไม่มีใครเห็นเกมนี้ไม่มีใครเห็นเท่ากับปลอดภัยฮะ
ซากุระฟูบุกิใช่ ไม่มีใครเห็นเท่ากับไม่เป็นไรเพื่อน
แครอทครับเก็บหมดเลย
<chuckles> แอปเปิลคือ
วันนี้
tomato อะเพื่อน
ไหนบอกไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรวะเพื่อน
<chuckles>
คุณจะจับฉันเหรอฉันจะจ่ายค่ารางวัลครู2โก ฉันจะยอมจำนนพาฉันไปเข้าคุกพาฉันไปเข้าคุก
<chuckles> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
พาฉันยอมตายมากกว่าไปเข้าคุกอันนี้คือตายเลยหรือว่าวิ่งหนีปะ ฮะกูจ่ายค่าปรับแล้วมึงเอาของกูไปหมดเลย
<chuckles> โดนจับ
เอ้า พูด ไม่รู้มีอะไรในตัวกูแดกให้หมดเลย
<chuckles> แดก
กู
แดกไม่หมดเลย
โทมาโทษเป็นพิษ
<laughs>
อันนี้มีคนเห็นไหม มันหันหลังแสดงว่ามันไม่เห็นแอปเปิล4ลูกหยิบเลย เฮ้ย เจอออกหรือใจแอนวะเนี่ยออกหรือใจแอน เดี๋ยวกูฟันหมด
<chuckles> สวน เคาน์เตอร์ <chuckles> Counter attack <chuckles>
แม่ง parry กูอ่ะ คุยได้ไหม ต้องการม้าเหรอไปคุยกับพ่อของข้า คอร่า
<chuckles> เนื้อต้องการมาเหรอไปคุยกับพ่อมึง <chuckles>
<laughs> ไม่แสดงว่าเราขี่ม้าได้ steal เลย
<chuckles> ที่
<laughs> steal เลย
<chuckles>
steal เลยน้อง
One eternity later.
เฮ้ยโดดเลย
ไอ้เกมไม่ fall damage ดิเพื่อน <laughs>
<laughs> เอ๊ะกูตายกี่ตัว
อ่อนแอจังวะ
กูตายกี่ตัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูเดินไกลอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยมันคอนเทนต์หรือมันคอนเทนต์วะ
เดินไกลอีกแล้วไอ้กูเบื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยม้าก็ steal มาไอ้เหี้ย
นี่กูก็วิ่งมาขโมยแอปเปิลที่เดิมเลย
มึงก็รู้ว่าเกมมันรายละเอียดมันก็เอาเรื่องอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันหันหลังมันหันหลังมันหันหลัง
<laughs> ไม่ขี่ม้าลงเขาไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงขโมยอย่างนี้เลยเหรออะไร
หนุ่มๆไปส่งได้ปะ What you do know about เอา
Hey, what happened?
อะไรอ่ะ กูทำอะไรมึงยัง
อ่ะ <laughs> steal
เฮ้ยกู อะไรกูแค่เอาแครอทเองมันฟันกูทีเดียวกูเกือบตายเลยว่ะ ยังไงวะ
ทหารโหดนะเว้ยไอ้เหี้ย ทหารแม่งฟันโคตร OP ฟันโคตรแรง
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ มาของคุณอายุเท่าไหร่
<laughs>
แค่ได้บายเขาไม่เอา ไม่อยากขับเองอ่ะเบื่อ นี่มันไกลมันขี้เกียจไม่รู้ทางด้วย Back for Barrow อ่ะน้องมีปะมีให้ไปปะ
เฮ้ยอะใครวิ่งมาแอม
เดี๋ยวใครวิ่งมา ไอ้แล้วเหรอมาดิกลัวมึงที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยกูเปิดก่อนด้วย
เฮ้ยธนูธนูไอ้เหี้ยมือธนูเนี่ย
มือธนูเหรอ
ฟันไม่ได้
มือธนูเหรอธนูมือหนึ่งเพราะอีกมือหนึ่งขาดไหมล่ะอุ้ยพ่อมึงอ่ะ
ฟันไม่ได้
มึงฟัน
ควักดาบแล้วอือ <laughs> ควักดาบ
ทหารแม่งโอพียังไว้ กูตายกี่ตัวแล้วเนี่ย มากูไม่ซื้อหรอกไอ้เหี้ยกูขับดีกว่าจะซื้อกู steal เอาดีกว่าวิ่งหนีเอา
<laughs>
ก็ว่างั้นมีทั้งหมดราคาถูก
ฮอส มึงจะซื้อบ้านมันไหนครับ
ถ้าคุณมีเหรียญ
เอา
1,000 โก เหี้ย 1,000 โก เนี่ยหมากูเหี้ยหมากูตัวเนี้ย
steal steal เลย
My money long like One Piece. My girl foreign speak Japanese. What a pain in, that's a mystery. Me and 910 making history. My power growing like a devil fruit, like Luffy. I want all the loot. Watch some hentai, this girl so cute. Niggas illiterate.
I am Groot.
Like.